รวมกลุ่มพลังแผ่นดินมอบดอกไม้ให้กำลังใจตำรวจจี้จัดการไส้ศึกในประเทศ จตุพร พิชิต นำมวลชนรวมกลุ่มพลังแผ่นดินรวมตัวหน้าตร.ให้กำลังใจตชด.ตร.ชายแดนเรียกร้องจัดการไส้ศึกในประเทศ พร้อมเดินหน้าชุมนุมใหญ่ สอง สิงหาคมนี้ คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยเคลื่อนขบวนจากกองบัญชาการกองทัพเรือมายังหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถนนพระรามหนึ่งเพื่อให้กำลังใจตำรวจและโดยเฉพาะตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเข้มงวด การชุมนุมในวันนี้มีแกนนำสำคัญคือนายพิชิต ชัยมงคล จตุพร พรหมพันธุ์ นิติธร ล้ำเหลือ พร้อมมวลชนที่นำธงชาติไทย พร้อมป้ายข้อความดอกกุหลาบมามอบให้กำลังใจกับตำรวจ ท่ามกลางสถานการณ์อากาศที่ร้อนจัด โดยมีการผลัดกันขึ้นเวทีปราศัย สนับสนุนบทบาทของตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อย และวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล นายพิชิตกล่าวว่าที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมักจะมีพื้นที่ที่ถูกใช้เป็นเวทีเคลื่อนไหวเรียกร้องต่างๆ แต่ในครั้งนี้ประชาชนเดินทางมาเพื่อแสดงพลังใจและขอบคุณตำรวจโดยเฉพาะตำรวจตชด.ที่ยังคงทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง นายจตุพรกล่าวว่าสถานการณ์ชายแดนตำรวจหลายนายได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะพร้อมทั้งตั้งคำถามต่อบทบาทของนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีที่ยังไม่สามารถเจรจาให้เกิดการหยุดยิงอย่างแท้จริงได้ โดยอ้างว่ากัมพูชายังคงรุกคืบพื้นที่ไทยมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควายที่มีภาพทหารและท่องเที่ยวกัมพูชาเข้าไปในพื้นที่อย่างเปิดเผย ทั้งนี้กลุ่มรวมพลังแผ่นดินเตรียมเคลื่อนขบวนในวันพรุ่งนี้ เวลา เก้านาฬิกาไปยังกองทัพบกเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่แนวหน้าและ สิบสองนาฬิกาจะจัดแถลงข่าวการชุมนุมใหญ่ สอง สิงหาคม ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อแสดงพลังประชาชนและสนับสนุนเจ้าหน้าที่ผู้ปกป้องอธิปไตยของชาติ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน